สวัสดีครับผม ผม M R S Cannot Emperor นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ SAN Serve Career นะครับผมเป็นเซิร์ฟออนไลน์ นะฮะ ก็ตอนนี้คน on อยู่ที่ หนึ่งร้อย คน ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะฮะ ก็เลยคนอาจจะน้อยๆหน่อย วันนี้ผมก็จะมาสอนลงเกี่ยวกับ mod ภาพสวยนะฮะผมบวกถนนนะ แต่ว่าพวกบ้านพวกเรือนอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้สวยตามนะ ผมจะทำให้สีสดขึ้นเฉยๆนะครับผม ท้องฟ้าท้องอะไรก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวให้ไปดูท้องอ่า ถนนกัน นี่นะผมถนน นี่เลยนะฮะถนน นี่ท้องฟ้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ไปดูน้ำทะเล น้ำทะเลก็จะใส่ด้วยนะฮะ เสกได้ไหมนะ ได้ด้วย โอเค อาจจะไม่มีเสียงในเกมนะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่สามารถอัดเสียงในโทรศัพท์ อ่า ในเกมได้นะครับผม นี่ก็ที่ลอยกระทงนะครับผม ที่ลอยกระทงกับ อ่า ลอยโครมนะ นี่คือน้ำทะเลนะครับผม นี่คือน้ำทะเลเลย ใสๆเลย ตอนกลางคืนก็จะสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไม่หลุดด้วยนะผม ที่สำคัญมันไม่หลุดนะฮะ ครับผม ถ้าเกิดจะลงยังไงเดี๋ยวผมมาบอกวิธีกันครับผม นี่คือขั้นตอนดาวน์โหลดนะครับผม ใครที่เปิดเข้ามาเจอหน้านี้นะฮะ ให้กดเข้าไปที่สามจุดข้างบนนะครับผม ให้กดไปอันที่สามเปิดในไดร์นะฮะ แล้วก็กดหาเลือก อ่า บัญชีของเรานะฮะ กดตกลง มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผม โอเค ผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะฮะ ครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ รอนานอยู่ เพราะไฟล์มันใหญ่อยู่นะฮะ ครับผมใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ครับผม มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ให้กดไปที่ไฟล์ที่เรา อ่า แอปที่เอาไว้แตกไฟล์นะฮะ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม ให้กดค้าง แล้วก็ Copy นะครับผม ไปวางที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ รออีกสักครู่ครับผม ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะได้ไฟล์มานะฮะ นี่เลย ก็คือกด อ่า กดคัดลอกแล้วไปวางทับกับตัวไฟล์ออนไลน์ของเราได้เลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับผมก็ขออย่าลืมกด อ่า ซับสไครบ์ กดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมผมก็จะทำคลิปแนวกับ จี ที เอ เรื่อยๆนะครับผมวิธีแก้วิธีลงมอดหรืออะไรต่างๆนะครับผม ก็วันนี้จบแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ